ทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของโยมนะครับ เพราะฉะนั้น ขออนุญาต ให้โยมนับ1 ถึง 5ไปเรื่อยๆนะ เริ่มจากตรงไหนก่อน โยมอย่ามองหน้าอาตมาอย่างนั้นนะ อ่ะเชิญโยมก่อน
1
1
3
โยม6แล้วใช่ไหม 3
จำหมายเลขตัวเองไว้ด้วยนะ
โยม6แล้ว
มันจะรอดหรือเปล่าท่านพระครู
สงสัยต้องไปฉันข้าวเลยทานข้าวกันแล้ว
1 ถึง 5ยังจำไม่ได้เลย ไม่อยากถามว่ามาจากวัดไหน
แล้วมาจากวัดไหนนะครับ
ต้องใช้แถวเบลเยียม
นี่ธรรมประเทศหรือเปล่า
เป็นไปได้
อ้าวถึงไหนแล้วโยม โยมอย่าเพิ่งตีกันนะโยมนะ ไม่บอกว่าฉลาด
แหมต้องให้อาจารย์ดรสุริยาช่วยนับ1 ถึง 5
มันเก่งเลยครับผม
4นะ
5แล้วใช่ไหมอันนี้ก็1โยมนับ1เลย1 2
นับได้ไหม
4 5 1 2 3 4 4แล้ว5 1 2 3หมดเลยเนาะ
3โยมฝั่งนี้
มาอีก2เอา2 2 2 2เอา
เจ้าวาดจากแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนิมนต์ด้านนี้ครับผม
ข้างหน้าเลยครับอาจารย์ครับ
อาจารย์วางกล้องก่อนครับเดี๋ยวจะมีปัญหากล้องก็จะตกแตกครับผม นิมนต์ครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาวิเชียรสุธีโรด็อกเตอร์เปรียญธรรม9ประโยคครับผมจากวัดปากน้ำนิมนต์ครับผมยืนด้านไม่ไกลครับผมด้านโน้นนะครับ ในกลุ่มที่2นะโยมนะ โอ้แมน please นี่เป็นอาจารย์พจมานะโยมนะสมัย แล้วก็ท่านมหาบุญโชคชยสิทโธมาช่วยท่านอาจารย์ประสานงาน
ครับอยู่ไหนครับ
ท่านมาโชคอยู่ไหนอยู่ด้านนี้นะท่านโชคนะกลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะโยมธรรมะ และสาธุธีในการทำงานและการบริหารท่านพระครูสาธรสันติวัฒน์ศรีสะเกษส่งเข้าประกวดนิมนต์ครับผม นี่
ครับนิมนต์ครับ อีกรูปหนึ่ง
เจ้าวาดจากสวีเดนครับผมสวัสดีครับผม
ท่านอาจารย์อีกรูปหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมอีกรูปหนึ่งนิมนต์ครับ
พระอาจารย์สมชายวรธรรมโมครับ
อาจารย์สมชายครับนิมนต์ครับมาจาก
ครับผม
อังกฤษนะครับลูกศิษย์ติดตามท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระราชวิเชษปัญญาคุณอาจารย์เหล่าของเราไม่ทุกคนนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็กลุ่มต่อไปอาจารย์กลุ่มไหนครับ
กลุ่มที่ 4ครับผม
กลุ่มที่สี่นี่เป็นธรรมะไร้พรมแดน
ไม่มีใครครบครับ
ไร้พรมแดนนะครับไร้คนคบนะ คือการเผยแผ่พุทธศาสนาในสังคมพหุ วัฒนธรรม
ครับ
อันนี้น่าสนใจพูดใครครับที่เป็นผู้นำกลุ่มครับ
อาจารย์พระมหาอนุศักดิ์
อาจารย์พระมหานุศักดิ์จันทศรีโลสโลแกนท่านไม่มีเงินมาขอยืมได้ สาธุ แล้วก็อีกรูปหนึ่งใครครับผม
พระครูวิเทศรัตนวงศ์ครับ
พระครูวิเทศนวงศ์เลยครับถ้าใครไม่รู้ท่านอาจารย์พระครูวิเทศนวงศ์คนนั้นถือว่าไม่รู้จริงๆในยุโรปนี้ไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะเพราะท่านรู้จักทุกคน
ยกเว้นรู้จักตัวเองครับ
ยกเว้นรู้จักตัวเอง อาจารย์จำโยมได้ไหมจำได้ชื่ออะไรล่ะ ยอมนี่สไตล์ท่านเลยนะโยมนะสไตล์ท่านเลยของเขาละแบบนี้ กลุ่มที่5ใครบ้างครับธรรมะสู่ชุมชนชาวพุทธ
ครับ
การสร้างเครือข่ายในระบบชุมชนสู่ระดับนานาชาติท่านอาจารย์ท่านบอกว่าหน้าตาเหมือนศรีสะเกษแต่ลืมบอกประโยคที่2หัวใจ international
โอ้โห หัวใจอินเตอร์ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์นี่ก็ศรีสะเกษ โน่นก็ศรีสะเกษ
ครับเพราะฉะนั้นอย่ามีเรื่อง
โน่นก็ศรีสะเกษโยมอย่ามายุ่งกับอาตมานะ ศรีสะเกษทั้งนั้นเลยโยม ประธานสทยก็ศรีประธานนะครับประธานองค์กรชาวพุทธโลกก็ศรีสะเกษโยม
อังกฤษ ครับ คงไม่มีใครกล้ามีเรื่องด้วยแล้วครับ
อันนี้อาจารย์ต่อครับผม
ครับ ท่านอาจารย์พระมหาสุวรรณครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระครู
อาจารย์มาสุวรรณครับเจ้าวาดวัดที่ลูเบนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอะไรเอ่ย
วิเทศกิจจาธรครับ
พระครูวิเชษกิจจาภรณ์พระธรรมกายเบญลักษณ์เบญเยี่ยมอันนี้รู้จักกันเป็นชั้นเรียนด้วยกันมาไม่กี่วันนี้
ครับผม
นิมนต์ครับ
ใครที่นับหนึ่งโยมลุกขึ้น ลุกขึ้นนะโยมนะมา
ไม่มั่นใจตัวเองนะโยมกูจะลุกดีไหมคนอื่นต้องมอง ดูก่อนว่ากูเลขไหน
ถอยไป
จะค่อยได้
ออกไปฝั่งโน้นโยมฝั่งโน้น
ครับก็นี่กลุ่มที่สองอาจารย์นั่งตรงไหนดีครับยืนตรงไหนดี
หนึ่งตรงนี้นะครับสองตรงนี้แล้วกันครับ
หนึ่งตรงนี้นะครับ ครับผมสองตรงกลางดีไหม
ตรงกลางครับ
หมายเลขสองยืนขึ้นและเดินมาอย่างนางสาวไทยตรงด้านหน้านิยม เดินอย่างสง่างาม
แต่ดูแล้วเหมือนนางงามจักรยานเลย อย่าไปใกล้เขา ครับ
เรา
นับสามครับอาจารย์
เอานับสามก็อาจารย์พระครูกลุ่มที่สามมายืนด้านนี้โยม
ครับ
มายืนด้านนี้นะยืนด้านนี้โยมรัตนีเร็วๆเชิญนะโยมกลุ่มไหนจำเองได้ว่ากลุ่มไหนนะกลุ่มสองอยู่นี่กลุ่มหนึ่งอยู่โน่นกลุ่มสามอยู่นี่โยมเอาเชิญกลุ่มสาม ดูนะดูก่อนนะฮะ
ถูก
กลุ่มที่ห้าเอาหน้าประตูด้านโน้นดีกว่า ยืนไม่เป็นไรค่อยจัดสันติวิวัฒน์เอาตรงไหนครับ
ที่ห้าอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้
กลุ่มที่ห้าตอนนี้จะอยู่ที่นี่ก็ได้ครับผม
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ ศาลา
ศาลาแปดเหลี่ยมโอเคครับ